กดไปเลย กดหน้าจอไปเรื่อยๆเข้ามาอีกคนหนึ่ง เข้ามาอีกคนหนึ่ง เปิดอันนี้ก่อนนะ ดูเบอร์นี้ครับ ทุกคนดูเบอร์นี้นะ จำเบอร์นี้ไว้นะ ทุกคนเห็นยัง เบอร์นี้ทำไมถึงสำคัญ โอเค นักข่าว ท่านนี้ นักข่าวท่านนี้ เป็นคนที่ นักข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรม ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับพวกดารา ไม่เกี่ยวอะไรเลยเป็นนักข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรม ล้วนๆ นักข่าวคนนี้ มีเพจก็ดัง แล้วนักข่าวคนนี้ เป็นคนที่ลงข่าวก่อนทุกคนเพราะ เป็นคนที่สนิทกับตำรวจ โทรหาแตงโม โทรหาแตงโม 4 ทุ่มนิดๆผมใช้คำว่า4 ทุ่มนิดๆเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะโทรหาแตงโม4 ทุ่มนิดๆทำไมนักข่าวคนนี้สำคัญ ผมไล่ให้ฟังนะ ทำไมถึงเป็นคนที่สำคัญเพราะอะไร เพราะนักข่าวคนนี้ ความสนิทสนมนะ สนิท กับ ตำรวจคนแรก เป็นสนิทกับ ทนายเดชา มีอีกแค่นี้ยังไม่พอ เป็นคนที่สนิท กับทนายตุ๋ย ยังไม่พอครับ เป็นคนที่สนิท กับไอแซน เป็นคนที่สนิทกับไอแซน ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ เป็นคนที่ ไปกับแซน แซนจะไปออก ช่องไหนรายการไหนมันจะไปกับแซนทุกครั้ง มันจะคอยยืนอยู่ในสตูดิโออยู่ข้างหลัง คอย ซิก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 กับแซนว่าห้ามพูดข้อมูลนี้ห้ามพูดนั้นห้ามพูดนู้น ยังไม่พอ มันเป็นคนที่สนิทกับผบ.คนเก่ากับรองผบ.คนเก่าครับ แล้วนักข่าวคนนี้ เป็นคนที่ สนิทกับพี่หน่วงของเราพี่หนุ่มกรรชัย สนิทขนาดเข้าไปในห้องแต่งตัวของพี่หนุ่มกรรชัยได้เลย อ่ะ ผมอะพูดมาแล้วนะ เขาไปสนิทกับใครมาบ้าง แล้วเขาไม่ใช่เป็นคนธรรมดาครับ ใครฟังทันไหมว่าเขาสนิทกับใครบ้าง อันดับแรก เขามีเพจ เกี่ยวกับอาชญากรรม แล้วเขาเป็นคนที่สนิทกับตำรวจหนึ่งนะ เอาใหม่นะเขาเป็นคนที่สนิทกับตำรวจ มีคดีอะไรเกิดขึ้นเขาจะเป็นคนแรกรู้ก่อนทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึง การโทรหาแตงโมของเขาเนี่ยทำไมถึงสำคัญ คนที่อาจจะฉลาดเขาทานน่าจะเข้าใจได้แล้ว สนิทกับตำรวจ ข่าวอะไรที่เกิดขึ้นเขาเป็นคนรู้คนแรกก่อน สนิทกับทนายเดชา ตำรวจทนายเดชาสนิทกัน สองคนแล้วนะ ทนายตุยสนิทกับทนายตุย สามคนแล้วนะ สนิท กับแซน ต้องคอยไปไกลแซนต้องคอยระวังว่าแซนจะพูดอะไรหรือเปล่า สี่ สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัย สนิทกับพี่หนุ่มกรรชัย ขนาดเข้าไปในห้องแต่งตัว นั่งเล่นได้เลย ที่คนธรรมดาคนอื่นไปไม่ได้เลย ห้าคนแล้วนะ เป็นคนที่สนิทกับผบ.บิ๊กปั๊ด ในเวลานั้น สนิทใกล้ชิด <coughs> เป็นคนที่สนิทกับรองผบ.ในสมัยนั้น รองผบ.คนนั้นชื่ออะไร แล้วปัจจุบันรับตำแหน่งอะไรเดี๋ยวผมจะเฉลยหรือเปิดอีกทีหนึ่ง สนิทแล้วนะ แต่วันที่เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยผมโทรหานักข่าวคนนี้ ชื่อ ยังไม่บอก เหตุผลว่าทำไมถึงไม่บอก เขาตัวใหญ่อวบๆหน่อยอ้วนๆหน่อย แต่ เขาเป็นคนที่ ผมรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว เขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหนเบอร์กี่เบอร์ เบอร์ที่เขาใช้โทร มาหาแตงโมไม่ใช่เบอร์ที่เป็นจดทะเบียนชื่อเขา ข้อมูลแค่นี้ผมไม่รู้แต่ผมอะทำให้เขาต้องพูดออกมาเอง ตัวผมอะอัดเสียงไว้ทั้งหมด ตัวผมอัดเสียงไว้ทั้งหมดที่คุยกับเขา ตัวผมยอมเสียไปประมาณ1,000 กว่าเหรียญ โทรตรงเลยเข้าเบอร์เขาเลย เพราะ เขาโทรมา ในวันนั้นเวลา 4 ทุ่มนิดๆ 4 ทุ่มแต่ไม่เกิน10 นาทีอะใบให้เลย4 ทุ่มแต่ไม่เกิน 4 ทุ่ม 10 นาทีนะ ทำไมถึงสำคัญ วันที่ผมโทรหาเขานะเขาคิดว่าอะไรรู้ไหมเขาคิดว่าผมโทรไปหาเขาอยากจะถามว่าได้โทรหาแตงโมอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือผมคิดว่าเขา เป็นคนที่พาแตงโมไปทำนี่ทำนู่นหรือเปล่าหรือเป็นคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ ผมต้องการให้เขาพูดออกมาว่าเขาได้โทรหาแตงโม4 ทุ่มนิดๆเพราะรับข่าวว่าแตงโมตกน้ำแต่เขาเป็นนักข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมแต่เขาไม่มีเบอร์แตงโม เขาไม่เคยคุยกับแตงโม ทำไมถึงข้อมูลนี้สำคัญเพราะ ในสำนวนหรือตำรวจ หรือ DSI เจอข้อมูล อะไรก็ตาม พิสูจน์ได้ว่าสำนวนของมือถือ มีการเปลี่ยนแปลง มีการตัด มีการเปลี่ยนแปลงมีการตัด ผมไม่ได้เอะใจอะไรทั้งนั้นผมแค่อยากให้เรามีคนคนนี้ออกมายอมรับ แต่ คนคนนี้ เป็นคนที่เก็บตัวมากที่สุดครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ต้องถึงหูเขาแน่ๆ แต่ผมฝากตรงนี้นะ ผม จะเก็บ สัญญาไว้ เพราะคนคนนี้ในคลิปเสียงหลุดออกมาว่าเขารู้เกิดอะไรขึ้นกับแตงโม แต่ไม่อยากจะยุ่ง รู้เกิดอะไรขึ้นกับแตงโมแต่ไม่อยากจะยุ่งแต่เป็นคนที่สนิทกับทั้งหมด ตัวละครสำคัญสำคัญในวงนี้ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บตัวมามากที่สุดเป็นนักข่าวที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเห็นหน้า ไม่ให้ใครถ่ายรูป ไม่มีใครรู้ว่าเขาหน้าตาลักษณะเป็นยังไงชื่อจริงหรือนามสกุลเป็นยังไงแต่ตัวผมรู้มาหมดแล้ว รู้มาหมดแล้วแต่ผมจะใช้โอกาสในไลฟ์นี้บอกเขาหน่อยว่า เมื่อไหร่ที่เขาให้ข้อมูลผิดกับ DSI ตัวผมจะเอาคลิปเสียงทั้งหมดมอบให้ DSI จะหักล้างคำพูดของเขาทันที เหมือนที่ผมทำไก่เบิร์ด ไอ้เบิร์ดจะไปให้การกับ DSI และพูดอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาผมจะเปิดให้เลย แล้วเมื่อไหร่ที่เขาไป พูดอะไรที่ไม่ตรง กับที่เขาคุยกับตัวแจ็คไว้ ตัวผมรับปากกับทุกคนไอ้ 8,000 กว่าคนเนี่ยผมรับปากเลยเนี่ยตรงนี้อย่าเลือกผมอะเป็นลูกผู้ชายผมไม่เปิดชื่อไม่เปิดเบอร์โทรไม่เปิดข้อมูลเกี่ยวกับเขาทั้งหมด ที่เขาเก็บมาทั้งชีวิต ไปกินข้าวเดียวกันกับทนายเดชาทนายตุยไอ้แซน ไปสนิทกับตำรวจ ไปสนิทกับตำรวจทำไมถึง ผมขอโทษนะอาจารย์เดชาผมต้องพูดอะไรที่เป็นข้อได้จริง อาจารย์จะโกรธผมก็ไม่เป็นไรแต่ผมต้องพูด ทำไมทุกคนคิดว่าทำไมอาจารย์เดชาต้องเอียงไปฝั่งตำรวจต้องปกป้อง5คนบนเรือ ผมเปิดประเด็นให้แล้ว ข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่ต้องอาจจะทำให้ในวงการนี้หลายคน ตื่นเต้น อาจจะต้องทำให้หลายคน ตื่นเต้น แต่คนคนนี้ ถามว่าผมเปิดคลิปเสียงได้ไหมเปิดได้ ผม เปิดชื่อนามสกุลเบอร์โทรทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดได้ไหมได้แต่ผม ยังจะ อยากให้โอกาสเขา เพราะเขาเก็บตัวมานานเงียบมาก มีการไปกินข้าวกับพิธีกรชื่อดังอีกคนหนึ่ง มีการ ไปนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวของพี่หนุ่มกรรชัย สนิทเท่าไหร่ครับ มีการสนิทสนมกับตำรวจต้องรู้ข่าวก่อนทุกคนเอง ทำไมการของเขาเนี่ยโทรหาแตงโมในเวลาวันที่24 4ทุ่มกว่าๆสำคัญเพราะ ตำรวจบอกว่าแตงโมตกน้ำ 4 ทุ่ม 34 นาทีแต่เขาโทรหาแตงโมเพราะได้รู้ว่าแตงโมตกน้ำ 4 ทุ่ม ไม่เกิน10 นาทีก็แสดงว่าแค่นี้ก็ตำรวจผิดแล้ว ที่ไออาจารย์ออสบอกว่า เราฟังอาจารย์ออสจะเอาผิดตำรวจเราอ่ะ จะเอาผิดตำรวจตั้งแรกแล้วอาจารย์ออสมึงไปหาข้อมูลมาใหม่ไป ทำไมถึงเราคิดว่าตัวละครนี้มันสำคัญเพราะ มันเป็นคนที่สนิทกับทุกคนเลย ทำไมพี่หนุ่มกรรชัยเงียบไม่เล่นรายการโหนกระแสเลยเกี่ยวกับแตงโม ทำไมครับทำไมทนายเดชาผมตั้ง คำถามให้กับทุกคนเลยนะ ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่ตั้งคำถามให้เลย ทำไม ทนายเดชาต้องเอียงไปฝั่ง5คนบนเรือหรือตำรวจ ทำไมบิ๊กปั๊ดต้องเป็นคนสั่งให้กับรองผบ.คนอื่นว่าอย่ายุ่งเดี๋ยวจะดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง ทำไมแซน ส่วนใหญ่ตาเหลือกเพราะเหตุผลก็คือนักข่าวท่านนี้อยู่ ยืนอยู่ข้างหลังค่อยสกัดค่อยบอกห้ามพูดข้อมูลนี้ห้ามพูดข้อมูลนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ที่เขาพูดไม่ตรงพูดไม่โอ ผมจะส่งข้อมูลไป ของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปหาตัวจี๊ดของเราก็คือพี่อัจฉริยะ ให้พี่อัดเปิดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ ที่ผมคุยกับเขาทั้งหมดเนี่ย เกือบชั่วโมงหนึ่ง 2-3 ครั้ง ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเลย ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเลยว่าได้โทรหา เขาบอกปฏิเสธ พอผมบอกว่าผมมีหลักฐาน มีการโทรเวลานี้เวลานี้เวลานี้มีการโทร เขาบอกว่าโอ้โทรไอ้วันที่24เนี่ย จำไม่ค่อยได้นะแต่วันที่5โทร ไม่ใช่ครับ ก็คือพอผมจี้ไปจี้มา สุดท้ายก็ยอมรับ ไม่ได้โทร แต่อันนี้ เอาแป๊บหนึ่งนะตอบคำถามเม้นนี้ก่อนนะ ตอบเม้นนี้ก่อนนะเขาเขียนว่าอะไรนะ เอากลับมาจ้าหายไปไหนมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน Japanese sushi อันดับแรกเลยนะ อย่าใช้ อวตารเข้ามาคุยเอาตัวจริงเข้ามาคุย You are playing games. If you really have evidence, why take 3 years? Japanese sushi ไปถามพวกสื่อพ่อของตัวเองก่อน ว่ามา discredit ตัว กู ทำหาอะไร ฮะ แล้วกลับไปถามตำรวจนนทบุรีผู้กำกับนนทบุรีก่อน ที่ตัวผมเคยส่งหลักฐานไปและกลับมาถามผมว่า คนบังแจ็คอยู่ฝ่ายไหน กูก็งงเลยว่าตำรวจต้องมีฝ่ายด้วยเหรอ มันบอกอ๋อจะถามว่าคือให้ส่งหลักฐานนี้มาอยากจะให้เป็นประโยชน์กับฝั่งไหน ตัวกูเนี่ย โดนวางงานตั้งแรกแล้ว ตอนเวลาเขารู้ว่าตัวแจ็คคุยกับกติกและกติกพูดกับกูอะไรมาบ้าง โดนไปตั้งวันนั้นแล้ว พอแล้วเขาอยากจะ discredit และเอาไอ้กุ้งแห้ง ออกมาวิจารณ์ว่ารูปนี้เป็นรูปตัดต่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรื่องน้องเนยเนี่ย อะเรื่องน้องเนยอะ เรื่องน้องเนยเนี่ยนู่นสมัย 6-7 ปีแล้วนะ7 ปีกว่าๆแล้วนะ7 ปีกว่าๆแล้วนะผมเล่าให้ฟังนะ ผมอะ เคยทำช่วยน้องเนยตอนไอ้เก่งติดคุกอยู่ช่วยขายมือถือให้เพราะตัวผมหรือเสี่ยโป้หรือใครๆก็ตามมีชื่อเสียง มีกระแสน้องเนย ก็ต้องการเงินเอาไปช่วยไอ้เก่ง แต่จริงๆมีแฟนอยู่แล้ว แต่ไปหาเก่งทำไมไป ให้ความหวังเขาทำไมพอเก่งออกมาก็เลิกกันแต่งงานใหม่อันนั้นเรื่องส่วนตัวเขา แต่แม่น้องเนยเนี่ยขายมือถือ และผมอะช่วยเป็นตัวแทนหรือช่วยไปไลฟ์ขายให้ใครที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยตัวผมก็ไล่ให้ไปซื้อจากน้องเนยน้องเนยไม่โอนไม่ส่งมือถือและบิดเงินไปเขา 60,000 ตัวผมต้องการให้น้องเนยต้องเอาเงินคืนเขา แล้ว ตอนนั้นอ่ะ ผมจำไม่ได้นะ มีการซื้อไข่อะไรสักอย่าง อมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ผมบอกเขาตรงๆว่า ไอ้สลิปการโอนเงินเป็นสลิปตัดต่อนะไม่ใช่สลิปจริงนะผมแค่อยากจะให้เขากังวลกวายแค่นั้น ผมอะเป็นคนพูดเอง ผมอะเป็นคนพูดเอง แต่เขาเอาเรื่อง6 ปี 7 ปีก่อน มาย้อนมา เอาเรื่องของไอ้กติกว่าตัวผมคุยกับไอ้กติกมันเป็นแชทตัดต่อที่ผมคุยกับกติกผมใช้ IG แตงโม ผมคุยกับมดดำผมใช้ IG แตงโมผมคุยกับพุดเดิ้ลแอนนา โมอามินาฮิปโปหรือคุยกับใครก็ตามไอโสโสศพตก ไอวัน ผมใช้ไลน์ของแตงโม IG แตงโมทั้งนั้น มันจะตัดต่อได้ไงไอ้ห่า แล้วเอาเรื่องผ้ามาเข้าอีก ผ้าไม่พอ เรื่องมือถืออีก มือถือไม่พอไม่มีเรื่องไอ้เสือกมีเรื่องไอ้คลิปอีก เขาอะวางงานมาตั้งต้นแล้วแต่ไม่เป็นไรเขาตายตรงที่ iCloud นั่นแหละ เขาตายตรง iCloud นั่นแหละครับ แต่ไลฟ์เนี้ยอาจจะเป็นไลฟ์ที่อาจจะผมพูดจาไม่น่ารักแต่ว่า อีกเดือนหนึ่ง ผมอาจจะไม่ไปพูดจาอะไรที่ไม่น่ารักเกี่ยวกับใคร กดหัวใจไปเรื่อยๆสิครับกดหัวใจไปเรื่อยๆสิ กดหัวใจไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องส่งของขวัญกดหัวใจพอครับ ขอบคุณมากที่ส่งของขวัญเนี่ยผมไม่ต้องการแค่อยากให้คนเข้ามาฟัง เรื่องสำคัญสำคัญจะได้เขารู้ ตอนนี้เข้าใจยัง ว่าทำไมตัวกูไม่ได้เปิดตั้ง3 ปีที่แล้ว เพราะแม่ก็รับตังไปแล้ว แล้วแม่ก็รับเขาเป็นลูกรักไปแล้วไปกอดคอไอแซนไปจุบไอแซนไปแล้วมึงจะให้กูไปเปิดหลักฐานให้ใคร เหตุผลของกูเนี่ยไม่เปิดมานานขนาดเนี้ยตอนเนี้ยกูเอาไปให้ทางอาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยเนี่ย เขาเอาไปให้DSI เนี่ย เขาใช้เป็นประโยชน์ไม่ดีกว่าละไอ้โง่ ถูกไหม คือข้อมูลที่ผมเปิดไปปลายๆนะเป็นข้อมูลสำคัญนะ อันนี้ให้การบ้านใครหาตัวคนคนที่โทรหาแตงโมในเวลา 4 ทุ่มนิดๆเจอก็แสดงว่าคนคนนั้นเก่ง แต่เบอร์ที่เขามีเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองจดทะเบียนนะครับทุกคุณฟังไว้นะ เขาใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งโทรหาแตงโม แล้ว 4 ทุ่มนิดๆ 4 ทุ่ม 10 นาทีเขาโทรหาแตงโมไม่เกิน10 นาทีอ่ะโทษที 4 ทุ่มนิดๆแต่ไม่เกิน10 นาที <coughs> เขาโทรหาแตงโมเพราะเขารับข่าวลือแต่ในคลิปเสียงเขายอมรับหลายเรื่อง ที่เราขาดใจมานาน เขายอมรับหลายเรื่องบางเรื่องผมให้อาจารย์ปานเทพเปิดดีกว่าในรายการเพราะแกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าตัวแจ็ค แกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าแจ็ค แกเป็นคนที่เล่าละเอียดดีกว่าแจ็ค คือผมไม่สนใจอวตารอยู่แล้ว หรือใครจะเข้ามาพิมพ์อะไรเนี่ยผมไม่สนใจอยู่แล้ว เขาพิมพ์ไปก็เท่านั้นนะผมอ่านไม่ออก จะพิมพ์ไปเพื่อ ไปปั่นคนอื่นไปไม่งั้นจะไปปั่นผมเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนไปไอ้โง่ ไปเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ค่อยมาปั่นผมอ่ะใช้ภาษาอังกฤษมาปั่นดีกว่า อย่าไปพิมพ์ภาษาไทย ผมอ่านไม่ออก จะมาพิมพ์ภาษาไทยปั่นเท่าไหร่กูอ่านไม่ออกเสียเวลามึง โอ้โห โอ้จริงๆ ไม่มีคนครูที่โรงเรียนเหรอ ไม่มีคนครูสอนภาษาอังกฤษเหรอฮะ เสียได้เงินพ่อแม่เปล่า ฮะ ตอนนี้กูก็ไม่ได้เป็นครูแล้ว ไม่งั้นจะสอนให้ แต่ถ้าจะให้กูสอนเนี่ย ค่าจ้างกูแพงนะ พวกมึงจ่ายกูไม่ไหวหรอก ถูกไหมครับ อยากจะปั่น <laughs> ไปเรียนมาก่อนปะ ไปเรียนภาษาไทยมาก่อนภาษาอังกฤษมาก่อน ค่อยกลับมาปั่นดีกว่า ดีนะ คือ อยากจะบอกว่า อยากจะบอกแค่นี้ว่า สมมติเราอ่ะ อยากจะไป โอ้ย join my team เกือบพันแล้วนี่ ไอ้กุ้งแห้ง ไอ้กุ้งแห้งมันตายไปแล้ว อ๋อ มีคน join ทีมด้วย โอ้ย น่ารัก <laughs> มีคน join ทีมด้วย โอ้ น่ารัก <laughs> คือผมบอกเลยนะว่า ผมให้โอกาสนักข่าวอาวุโสคนนี้ ผมให้โอกาสเขาให้ไป ให้ข้อมูลที่เขาให้กับแจ็คไว้กับ DSI เดี๋ยวผมจะทำเป็นไฟล์คลิปเสียงส่งไปให้ ทางพี่หมอ ว่าเอาไปมอบให้กับพี่ๆ DSI หน่อย เพราะอยากจะให้เขาเก็บเป็นหลักฐานไว้ เมื่อไหร่ที่เขาพูดอะไรที่ไม่ตรงกับที่เขาคุยกับแจ็คไว้เนี่ย มีปัญหาละ มีปัญหาละ งั้นมีปัญหาละ ถูกไหมครับ อะไรที่จะพูดไว้เนี่ย ต้องขอให้เป็นตรงไปตรงมา อย่าพูดอะไรที่บิดเบือน อย่าพูดอะไรที่ไม่เท่ ไม่ใช่แบบตรงไปตรงมานะ ถูกไหม ก็คือ ผมอ่ะอันนี้เป็นเดือนรอมฎานเป็นเดือนอดศีล เริ่ม จากวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกถึง1 เดือน ผมอาจจะ พูดจา ไม่ก้าวร้าว ผมอาจจะไม่ใช้คำหยาบ อะไร ที่ทำให้ผิดศีลหนึ่งอันที่สองผมจะอดศีลทั้งเดือน นะผมจะอดศีลทั้งเดือน และผมอาจจะไม่ตอบโต้อะไรและไม่พูดอะไรที่ทำให้ คนอื่น เสียใจ หรือคนอื่น รู้สึกไม่เป็นธรรมกับเขาแต่ผมจะเปิดข้อมูลหรือเปิดประเด็น ที่เป็นข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา แล้วผมก็จะ อดศีล และผมก็จะภาวนาว่าอัลลอฮ์ทำให้แตงโมต้องรับความยุติธรรม ไม่เกี่ยวว่าเขานับถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่ไม่เป็นธรรมกับเขาเขาต้องรับความยุติธรรมให้ได้ ถูกไหมครับ อ่ะก่อนที่ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องไอ้กระเทยแก่คนนั้นเพราะก่อนที่ผมจะเข้าเดือนอดศีลเนี่ย ขอฝากถึงกระเทยไอ้แก่หน่อย ที่ไลฟ์บ่อยๆ ที่ไลฟ์บ่อยๆเนี่ย ผมขอฝากถึงมันหน่อย ไอ้กระเทยแก่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมไม่รู้จักชื่อมันด้วยมีคนส่งลิงก์มาผมก็เข้าไปดูผมก็ขำแต่ มีคนส่งมาว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทแตงโมโทษนะมึง มึงเป็นเพื่อนสนิทแตงโมมึงจะไม่ไป ตีสนิทกับไอ้ตาเหลือก มึงจะไม่ไปตีสนิทกับไอ้ตาเหลือก ถูกไหม